มานี้ เตรียมตัวครับ ปล่อยมือ ชูมือขึ้นไปตรงๆ ชูมือขึ้นไปตรงๆ แล้วยกแขนลง เรายกขาลงมา ยักไหล่ละส่ายเอวไปมา ยักไหล่ละส่ายเอวไปมา ในจังหวะสามช่า จับมือ สองคน ปรบเท่าไรก็ปรบไม่ดัง ปรบมือให้ดัง ปรบอีกครั้งต้องปรบสามคน ปรบมือสามคน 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 ปรบเท่าไรก็ปรบไม่ดัง ปรบมือให้ดัง ปรบอีกครั้งต้องปรบสี่คน ปรบมือสี่คน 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 ปรบเท่าไรก็ปรบไม่ดัง ปรบมือให้ดัง อยู่อีกครั้งต้องปรบหกคน หกคน ปรบมือหกคน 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 ปรบเท่าไรก็ปรบไม่ดัง ปรบมือให้ดัง ปรบอีกครั้งต้องปรบหกคน ใครไม่ครบยกมือครับ หัวใช่ไหม ไม่ใช่ของใคร นี่เป็นของเราเอง กระทบกัน กระทบกัน กระทบกันละให้มันครื้นเครง กระทบกันละให้มันครื้นเครง เป็นของเราเอง ไม่ใช่ของใคร นี่ละกะปากใช่ไหม ของใคร จับปาก จับปาก นี่ละกะปากใช่ไหม ไม่ใช่ของใคร เป็นของเราเอง มายิ้มกันละยิ้มยิ้ม มายิ้มกันละให้มันครื้นเครง เป็นของเราเอง ไม่ใช่ของใคร นี่ละกะไหล่ใช่ไหม ไม่ใช่ของใคร เป็นของเราเอง กระทบกัน กระทบกันละให้มันครื้นเครง กระทบกันละให้มันครื้นเครง เป็นของเราเอง ไม่ใช่ของใคร นี่ละกะเอวใช่ไหม ไม่ใช่ของใคร เป็นของเราเอง นี่ละกะเอวใช่ไหม ไม่ใช่ของใคร เป็นของเราเอง กระทบกัน กระทบกันละให้มันครื้นเครง กระทบกันละให้มันครื้นเครง ให้ชี้ใครก็ได้ในกลุ่ม
มาชี้กันว่าในกลุ่ม
ให้ตั้งเพื่อนนะครับ เป็นหมายเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ ใครจะหมายเลข
ในวงกลมของท่าน
ในวงกลม
คนไหนจะเป็นหมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 3 หมายเลข
ยกมือซ้าย ยกมือ หมายเลข 9 ชี้ใคร แต่ตอนนี้อยากเปลี่ยนใจเป็นหมายเลขไหนครับ บุคคลที่โดนเพื่อนชี้มากที่สุดในกลุ่ม
ขอบคุณนะ
เฮ้ย เฮ้ย Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ตบมือ สุขสันต์วันเกิดครับ ต่อไปครับ กรรไกร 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 ไข่ สอง สอง บางคนทำไปแล้ว บางคนไม่เคยทำ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ 2 บาท 50 50 2 บาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร คุณครูทำก็ผ้าไหม กรรไกร กรรไกรก็ผ้าไหม ก็กรรไกรก็ไข่นี่แหละนะครับ โอเคครับ พร้อมครับ ไป หนึ่ง สอง สาม เอ้า แก้ว สองเพลงนะ เอาหัวหินก่อนนะ หัวหินละเป็นถิ่น กุ้งฝอยหินย้อยปากกา เฮ้ย หัวหินเป็นถิ่นคนนี้ก็ตาม หัวหินเป็นถิ่นคนนี้ก็ตาม จีนไทยฝรั่งก็มานั่งบนหิน ได้กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบละ 2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบ ไข่